สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้ผมนั่งอยู่บน Ford Ranger RAPTOR นะครับ หลังพวงมาลัย RAPTOR เลยนะฮะคุณผู้ชม ภารกิจในวันนี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่องไฟสูงอัจฉริยะหรือว่าไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่ใน Ford Ranger RAPTOR Ford Ranger Wildtrak ตัว Bi-Turbo แล้วก็ Ford Everest Titanium Plus ทั้ง สอง รุ่น ทั้งขับเคลื่อน สี่ ล้อและ สอง ล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับว่ามันเข้าไปดูเมนูตรงไหนเปิดปิดอย่างไร และหลักเกณฑ์การใช้งานมันใช้ยังไง บางท่านยังบอกว่าระบบยังไม่ทำงาน บางท่านก็บอกว่าระบบทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูข้อสรุปกันครับ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าระบบได้เปิดอยู่หรือยังนะฮะ โดยไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ไปที่การตั้งค่ารถยนต์ต่อครับ จากนั้นก็เลื่อนไปที่ระบบไฟนะฮะ คลิกเข้าไปเลยครับ คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าไฟสูงอัตโนมัติ ใน Ford Ranger Wildtrak หรือ Ford Everest ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องไปที่ตั้งค่า ตั้งค่ารถยนต์ แล้วก็ไปที่ระบบไฟนะฮะ เราแค่ติ๊กถูกนะครับ ถ้าแบบนี้คือปิด ถ้าแบบนี้คือเปิดนะฮะ เมื่อเปิดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักการทำงานกัน วันนี้ผมไม่ได้ไปพิสูจน์ขับจริงบนท้องถนนนะครับ ผมไม่สามารถเอารถไปทดลองขับได้ในยามกลางค่ำกลางคืนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้มีรถรุ่นที่มีไฟสูงอัจฉริยะใช้ด้วยนะฮะ อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าผมมาแนะนำตามความเข้าใจของผมเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบโดยตรงนะครับ เคยทดสอบโดยตรงครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ไม่ได้ทดสอบหรอกครับ เป็นความบังเอิญได้มีโอกาสได้ใช้รถที่มีไฟสูงอัจฉริยะนะครับ เริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกนะครับ การที่จะทำให้ไฟสูงอัจฉริยะทำงานนะครับ คุณผู้ชมต้องไปตั้งค่าไฟหน้าเป็นไฟอัตโนมัติก่อนนะครับ ต้องเปิดไฟหน้าเป็นไฟอัตโนมัติก่อน ต้องแยกนะครับคุณผู้ชม ระหว่างไฟหน้าอัตโนมัติกับไฟสูงอัจฉริยะคนละฟังก์ชันกันแต่ทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนที่สองครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเปิดไฟสูงนะครับ โดยดันก้านไฟเลี้ยวลงไปด้านล่างนะครับ ปั๊บ เปิดไฟสูงขึ้นมาก่อน หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมขับอย่างเดียวเลยครับ ความเร็วรถเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจะเริ่มทำงานนะครับ จะมีเซ็นเซอร์จับแสงอยู่ เมื่อไหร่ที่รถเจอแสงในระยะประมาณนะครับ ใช้คำว่าประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เมตรนะครับ รถจะตัดเป็นไฟต่ำเอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นไฟต่ำเอง แล้วพอเราขับเลยแสงนั้นไป รถก็จะกลับมาเป็นไฟสูงเองอีกนะครับ แต่ถ้าความเร็วรถต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่นะครับ ระบบก็จะหยุดทำงาน แต่ตอนเริ่มต้นครั้งแรกต้องเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ตัวเลขอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ผมเป็นการประมาณการนะฮะ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีรถวิ่งสวนมารถก็จะตัดเป็นไฟต่ำเอง แต่เราต้องเปิดไฟหน้าออโต้และต้อง Active เป็นไฟสูงก่อนนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมขั้นตอนนี้เด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับไฟสูงอัจฉริยะใน Ford Ranger Wildtrak Ford Ranger RAPTOR และ Ford Everest นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็น่าจะพอทำให้คุณผู้ชมได้เคลียร์ข้อสงสัยได้บ้างนะครับ ใครมีกระทู้อะไรอยากถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าตอบไวที่สุดก็น่าจะเป็นทางแฟนเพจนะครับ Car GURU By Setthi เลย แต่จริงๆก็พูดคุยกันได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับเทปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ